จูเน่กล้องนี้ด้วยค่ะจูเน่คนสวยค่ะเนี่ย ได้ยังคะ
มา สัมภาษณ์กัน
5 4 3 2 1ค่ะจูเน่ค่ะ
จูเน่วันนี้มาร่วม
ค่ะ
Fashion Week ค่ะงานแถลงข่าวเนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้มาในลุคอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ค่ะ วันนี้มากับแบรนด์ Stresses ค่ะ
เออแบบเท่ๆมาก
เท่ๆเหรอไม่แอบเซ็กซี่นะ
แอบเซ็กซี่
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเหรอ
เออ เออเอาเป็นไงบ้างกับการมาร่วมงานกับ
ค่ะ
Fashion Week
อ๋อ หนูตื่นเต้นนะคะหนูตื่นเต้นเพราะว่าไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวก็คือ
อืมอืม คนเยอะเลย
คนเยอะคนเยอะมีแบบนางแบบมีน้องเกล ใช
อ๋อเจอเหร่อ
เจอน้องเกลเพิ่งเจอครั้งแรกค่ะตื่นเต้น
อืม
โดนนักเกลตก
สุดๆสุดๆคนอื่นอาจจะชอบหมูเด้งแต่หนูชอบน้องเกล
แล้วไปเล่นด้วยหรือยังแล้วไปเล่นด้วยไหม
อ่ะยังไง
ยังค่ะหนูเป็นแอบ เขินยังไม่กล้าเข้าไป
เขินแค่ไหนเมื่อกี้เขินแค่ไหนในห้องอ่ะ
นั่งมองอยู่อย่างเงี้ยไม่ช่างแต่งหน้าคือต้องตามไปอย่างเงี้ย
<laughs>
ได้เจอครั้งแรกความรู้สึกเราเป็นยังไงคะ
แล้วน้อง
หนูชอบน้องอยู่แล้วชอบ
อืม
เป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆใช่ค่ะ
ชอบเด้งเด้งเด้งของเขาเหรอคะ
โอ้สุดๆหนูว่าคนนี้ไม่ธรรมดา
ในฐานะแฟนคลับที่ตามดูตามส่องตลอดชอบ
ค่ะ
moment ไหนของน้องเกลมากที่สุด
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูชื่นชอบทุก moment เลยนะเพราะว่า
หรอ
มันมักจะมี moment ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมอเนาะ
เออ
อย่างล่าสุดที่เห็นแบบรีวิวแบบลำโพงเห็นไหมคะ
อ๋อ
แล้วก็ มันไปสุดมากเลยอ่ะนี่คือมิติใหม่แห่งการรีวิว
เออ
ประทับใจมาก
สมัครเข้าด้อมเป็นเพื่อนน้องเกลเลย
เป็นเพื่อนน้องเกลไหม
ขออนุญาตร่วมด้อมด้วยค่ะ
แล้วตะกี้มีโอกาสทำไมไม่ไปขอเป็นเพื่อนนาง
ว่ากลัวโดนปฏิเสธมาก็เลยบอกว่าแอบชอบอยู่
โอ้ย หรอ
ห่างๆใช่ใช่ค่ะแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองเข้าไปเสียหาย
ถ้าได้เจอตัวอยากจะพูดอะไรคำแรกกับ พี่เกลค่ะ
เอาจริงว่าหนูตื่นเต้นจนพูดไม่ออกอ่ะเหมือนชอบใครสักคนมากๆแล้วเราแบบ
เออ
พูดไม่ออกอ่ะอาจจะ
<laughs>
เป็นใบ้ไปเลย
หรือว่าจะไป twerk แข่ง
อุ๊ยรู้แล้วหนูไปให้เขาสอนหนู twerk ดีกว่าเพราะหนู twerk ไม่เป็นค่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวให้น้องเกลสอน
น่าจะเวนี้ดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
mission วันนี้ก็เลยต้องแบบอาจจะต้องเข้าหาแม่ชมกับน้องเกลหน่อยเนาะ
อุ้ย
นะ
ก็ค่ะ <laughs> ค่ะเกรงใจอยู่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวลองดูจังหวะ
อืม อ่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้อัปเดตผลงานของจูเน่หน่อย
พี่จูเน่
ค่ะ ก็นี่กำลังจะมีภาพยนตร์ค่ะกับทาง Prime Video นะคะ Launch ประมาณ 17 ตุลา
17ตุลา
<laughs> โอ้บอกวันได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
17 ตุลาค่ะ
อันนี้เป็นภาพยนตร์
ภาพยนตร์ค่ะ เป็นภาพยนตร์ลงใน Prime Video ค่ะ ชื่อ Love Stuck รักวนลูป
มันจะเป็นยังไงอะครับ
อืม
จะเป็นยังไงเหรอคะ
ใช่
ก็คร่าวๆมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเป็นผู้ชายผู้หญิงค่ะ ที่เข้าไปอยู่ใน ลูปของเวลาที่ มีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงวันทุกวันเกิดขึ้นเป็นเหมือน
เป็นวนลูป
routine เดิมๆวนลูปเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอทีเดิม
ก็เล่นกับพี่เจมส์ค่ะ เจมส์ธีรดล
ๆอ่ะ
เจมมี่เจมส์ใช่ค่ะ ก็
เก่งสุดยอดเหมือนกันนะคุณเจมส์
สุดยอดสุดยอดมากๆ
การแสดง
คนนี้เขาเลื่องลือในความมุ่งมั่นของเขาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงแบบโฟกัสงานอย่างเดียวเลยเหรอเธอ แผนชีวิตอื่นมีไหมสำหรับเรา
ก็ แทนชีวิตอื่นเหรอคะ คิดว่าเป็นปีที่ดูแลสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
เออเพราะอะไร
ใช่ ได้คิดว่าสื่อมีผลมากนะคะ เพราะว่าหลังๆได้เปิด YouTube ดูบ่อยแล้วก็จะมีแบบอย่างล่าสุดก็คือดูรายการของแม่ชมที่เขาพูดเหมือนสัมภาษณ์กับคุณหมอเนาะก็เกี่ยวกับเรื่องแบบไมโครไบโอมเกี่ยวกับสุขภาพท้องอะไรพวกเนี้ยค่ะนี่คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ยิ่งอายุมากขึ้นแล้วเราเจอสุขภาพแบบปัญหาสุขภาพอะรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากขึ้น
เออ เออ
ก็เป็นปีที่โฟกัสเรื่องการแบบออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
มันมีอะไรหรือทรายสันทรายบางอย่าง
แต่เราไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไร
เออ
จริงๆก็ไม่ได้ป่วยค่ะ แต่ว่า เริ่มรู้สึกถึง
แล้วร่างกายเหรอ
ร่างกายที่มันเสื่อมสภาพลงไปตามการใช้งานของเราเนาะ
เออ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 
แล้วมันไม่ใช่แค่ physical ด้วยมันก็คือ mental คือต่อให้เราออกกำลังกายอยู่แล้ว บางทีมันก็เป็นทุกอย่างมันส่งเสริมกันนะคะ ก็เลยเหมือนเป็นช่วงที่กำลังสนุกกับการศึกษามาก
เออหรือว่าเราต้องแนววิ่งไหมต้องแนวแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
exercise ขนาด
จริงๆหนูมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังอะก็จะคุณหมอไม่แนะนำให้วิ่งเราก็จะไปแนวพิลาทิสหรือว่าไป
อ่า
ว่ายน้ำไปอะไรที่มันไม่ได้กระทบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องดูแลซะส่วนใหญ่ใช่ไหมซึ่งกระดูกสันหลัง
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มันโอเคขึ้นไหม
โอเคขึ้นมากๆค่ะเพราะว่ามีกล้ามเนื้อเข้ามาเสริม ใช่ใช่
มันไม่ได้กระทบเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าใช้ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
การแสดง
ไม่ได้กระทบขนาดนั้นแล้วค่ะ คิดว่าหลักๆเป็นการ เสริมเรื่อง กล้ามเนื้อที่แบบก่อนหน้านี้หนูไม่เคยมีเลยค่ะ จริงๆตั้งแต่ช่วงที่อยู่ BNK อะค่ะหนูไม่แทบไม่ออกกำลังกายเลยแต่ว่าพอเราเริ่มเต้นเราเริ่มทำกิจกรรมอะไรมากขึ้นมันก็เริ่มแบบมีกล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่า แน่ว่าสุดท้ายเราก็หลีกหนีไม่ได้นะปัญหาปวดหลังปัญหาแบบ มันมาจริงๆหนูดูพูดคอนเทนต์แบบ
แหมอายุเท่าไหร่เนี่ยพูดถึงอายุเท่าไหร่เนี่ยพูดถึงเรื่องกระดูกกระเดี่ยวแล้วเนี่ย
หนูว่ามันสุดท้ายมันอยู่ที่การใช้งานเนาะอาจจะแบบอายุก็ส่วนหนึ่งการใช้งานก็ส่วนหนึ่งค่ะคิดว่า
เออ เออ เออ
ทุกคนก็น่าจะเริ่มหันมาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นตั้งแต่ช่วงวิกฤตโควิดด้วยอะไร
โอเค โอเคนะ
ใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะจูเน่
ขอบคุณค่ะ ร้อนกันไหมอะคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนค่ะ
ร้อนเหมือนแอร์มัน
ไฟมันแรงลูก